ขาหายไปขาหนึ่ง จิ้งหรีดน้อย แล้วก็มีแมลงวันทองด้วยนะ เนี่ย อุ้มก็ไม่อุ้มไปสุดทาง ตัวใหญ่รออยู่ข้างบน ไม่รู้พวกเขาอยู่ตรงไหนกันหมดนะคะ แค่ไม่ดูแล้วค่ะ สงสารค่ะ เราจะกลับบ้านละ เดินลงเขาอย่างเหมือนเดิม ลงทางนี้ค่ะ เมื่อกี้ลงลงไปแล้วนะคะ แต่ได้ยินเสียงกำลัง ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย อาบแดด ไม่มีใครกวนเขาก็ไม่หนีนะเนี่ย ตัวเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ตัวเล็ก อาบแดด เราไม่กวนเขาก็ไม่หนี ข้างในก็ได้ยินเสียง แต่ไม่ไม่เห็นตัว ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปก็หากินต่อนะเนี่ย มีแมลงเยอะ ปล่อยเขาเข้าไป แมงมุม แมงมุม ไม่รู้จะเห็นไหม นี่ แมงมุม ไม่โฟกัสอีกต่างหาก ไปตลาด หากินที่ตลาด แล้วก็กลับบ้าน ขนุนลูกนี้จอง เอาได้ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้เห็นแล้วสองลูก นี่ก็ออกมาอีก จอง ดูว่าจะได้ไหมขาหายไปขาหนึ่ง จิ้งหรีดน้อย แล้วก็มีแมลงวันทองด้วยนะ เนี่ย จิ้งหรีดขาหายไปขาหนึ่ง เดี๋ยวขาเลาะให้ดูช่อนั้นนะ มีเยอะมากแมลงวันทอง นี่เยอะเลยเป็นสิบตัวนะเนี่ย ใช่แมลงวันทองไหม หรือว่าผึ้ง ผึ้งน้อยใช่ไหม หอมหอมน่าสงสารนะ ขาหายไปขาหนึ่งตรงนี้มีแมงมุมตัวเล็กตัวหนึ่งนะ นี่ค่ะ เราซูมเข้าไปนะ ตัวเล็กมาก กำลังชักใย ตัวเล็กๆเอง นี่เป็นเดือป่านะคะ เดือป่าที่ดกมาก ถึงปลายนู้นค่ะ ถึงข้างบนเลย นี่แค่โคนนะคะเนี่ย นี่เจอใบม้วนๆแบบนี้ไม่รู้จะมีหนอนอยู่ข้างในไหมนะ ลองแกะดูไหม มีหลายม้วนเลย เดี๋ยวค่ะล่อลองแกะดู ฮ่าฮ่ามีแต่อึ ตัวไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว ดู เหลือแต่อึ มีหลายม้วนเลยค่ะ ต้นนี้มีประมาณเมื่อกี้เด็ดไปนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เหลืออีกหก บวกตะกี้เป็นเจ็ดนี่ทางกลับบ้าน ทางเดิม ทางเดิมเดิมสีสวยอะ แต่เห็นไม่ชัดนะคะ มันไม่โฟกัสอะ เอาทางนี้โฟกัสเฉยเลย เห็นแค่นี้แหละ เมื่อกี้ทางนู้นไม่โฟกัสนะคะ แต่ทางนี้โฟกัสดี สวยดีอะ แปลกๆโอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ